สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคมนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้เพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน เดี๋ยวจะออกสตาร์ทกันเวลา 18 นาฬิกานะครับ จะออกสตาร์ทกันเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็น เปิดหัวความมันคู่แรกวันนี้เพชรศรีธนนชัย สดมาก ผลงานที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับ ผลงานที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครครับ เป็นดาวรุ่งชุดพิมพ์นิยมนะครับ ทางด้านเพชรศรีธนนชัยชื่อเสียงบารมีค่ายมวยเนี่ยจะเป็นรองนะครับ แต่ว่าฟอร์มสด เด็กคนนี้มีอนาคตนะ แข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาอาวุธมวยหนักแรง วงในไล่แขนขวางหน้าเป็นนะครับ วงในไล่แขนขวางหน้าเป็นนะครับ ล่าสุด แทงเข่าชนะน็อกทางด้านของมาลัยทองสิทธิ์สนธยามาที่รังสิตวันนี้มาต่อยที่ราชดำเนินนะครับ วันนี้มาต่อยที่ราชดำเนิน ต่อยกับทางด้านของพรทองนุ้ยสี่มุมเมืองหรือว่าไอ้แสนเชียงเล็กอะ แสนเชียงเล็กเปลี่ยนชื่อใหม่ประเดิมค่ายใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ประเดิมค่ายใหม่นะครับ ได้รูปร่างได้ใหญ่ได้ช่วง รูปร่างได้รูปร่างได้ใหญ่ได้ช่วงนะ แล้วก็ ค่ายมวยพี่นุ้ยมาตรฐานการทำมวยเขาดีนะครับ เพียงแต่ว่าทางด้านของพรทองเนี่ยหายไปนาน 8 เดือนนะเป็นมวยขวา ยืนมวยนี่ใจเย็นแล้วนิ่งมากนะครับ วงในไล่แขนขวางหน้าดีมีลูกขวางหน้าเหมือนกันนะครับ คู่เนี้ยอยู่ที่ขวางหน้านะครับ อยู่ที่ขวางหน้าเลทเปิดทางด้านของพรทองเป็นต่อหน้าลองนะ ผมอยากให้ลองนะครับ คู่แรกพรทองเป็นต่อให้ลองนะครับ ให้ลองครับ แล้วก็คู่ที่ 2 ของวันนี้กฤษดาแดงรถดี หนุ่มเมืองจีนหรือแดงรถดีเนี่ยแดงรถดีนั่นแหละมวยขวาเปิดเกมท้าดวลชวนแลกชวนทะเลาะตัวนี้ แข้งขวาหมัดขวาเตะขาล้วงท้องถึงตัวตลอดเวลาทะเลาะไม่เลิกนะครับตื้อแล้วก็ดื้อเดียว ดื้อดีตื้อแล้วก็ดื้อดีเช้าถึงเย็นถึงเช้าถึงเย็นถึง ซึ่งเคยชนะทางด้านของสิงห์ก้องธรณีมวยไทยมาแล้วนะครับ เคยชนะมาแล้ววันนั้นต่อยกัน 3 ยกเบียด3 ยกนี้โยนเหรียญหัวก้อยได้เลย สิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะครับ ช่วงหลังๆที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ต่อย122 21 22 แต่ว่าล่าสุดที่ต่อยกับกฤษดาแดงรถดีเนี่ยที่รังสิตต่อยกันเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา 1 เดือนพอดีเลยนะครับ ทางด้านของสิงห์วงในตีได้ทุกท่า แต่ว่าเวลาจับเป็นรองนะครับเหลี่ยมตีเนี่ยตีได้ทุกเหลี่ยมตีได้ทุกท่า แต่ว่าเวลาจับเป็นรองแล้ววันนั้นแผ่วปลายยก 4 โดนแล้วแกว่งนะครับ ยก 5 ออกมาไล่แต่ไม่ต่อเนื่องนะครับ ออกมาไล่แต่ไม่ต่อเนื่อง วันเนี้ยต้นๆเข้ากฤษดาไปก่อน ต้นๆนะครับ เข้ากฤษดาไปก่อนชอบมากด้วยนะครับ ชอบมากด้วยนะครับ แล้วก็คู่ที่ 3 คู่รองของวันนี้ เพชรอนุวัฒน์กับทางด้านของธีรพงศ์คู่นี้ก็ต่อยกันแล้ว ต่อยกันล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา วันนี้วันที่ 30 28 วันนะครับ ประมาณ 3-4 สัปดาห์ สลับมุมกัน สลับมุมกันนะครับ ไฟที่ผ่านมาเพชรอนุวัฒน์อยู่ทางด้านมุมน้ำเงินธีรพงศ์อยู่มุมแดง วันนี้เพชรอนุวัฒน์อยู่มุมแดงธีรพงศ์อยู่มุมน้ำเงินคู่นี้ขวาเจอขวาทุกอย่างได้กันหมดเลยนะครับ ใกล้เคียงแล้วก็ขายขึงนะครับ ใกล้เคียงแล้วก็ขายขึง วันนั้นเนี่ย ธีรพงศ์ทางด้านของธีรพงศ์พลิกแพ้ยกสุดท้าย พลิกแพ้ยกสุดท้ายนะครับพลิกแพ้ยกสุดท้าย4ยกเนี่ยชิงดำ4ยกชิงดำนะครับแต่ว่าเสือเนี่ยมันจะเอาทางด้านของเพชรอนุวัฒน์วันนั้นแล้วเดี๋ยวรายละเอียดติดตามไลฟ์สดวันนี้ต่อยกันใหม่เข้าธีรพงศ์ไปก่อนออกตัวได้เข้าธีรพงศ์ไปก่อนนะครับออกตัวได้อาวุธมวยหลากหลายกว่านะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวติดตามในช่วงไลฟ์สดกันแล้วกันแล้วก็ส่วนคู่เอก ผมชอบไปที่ทางด้านของสมิงดำชออัจจลบุญซ้อมอยู่ที่ PK นะครับล่าสุดโดนทางด้านของเพชรน็อกมาวันนั้นไปโดนศอกนะครับพลาดไปโดนศอกหล่นเลยยก2ที่ช่อง7สีวันนี้ต่อยกับทางด้านของยอดธงนะครับคู่เนี้ยสมิงดำ มวยขวามวยเข่าแข็งแรงลุ้นปลายๆนะครับหน้าเสือไม่มีเป็นรองนะครับหน้าเสือไม่มีเป็นรองนะครับ นี่คือมวยรักมวยชอบที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านในวันนี้ แล้วตัวที่ชอบมากๆอีกตัวหนึ่ง ตัวที่ชอบมากๆนะครับอีกตัวหนึ่งในรอบที่2ก็คือฟ้าสีทอง ฟ้าสีทองสุกี้หมาล่าชาบูปลาทูหมูกระทะฟ้าสีทองนะครับฟ้าสีทองอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากๆนะครับส่วนคู่เอกรอบที่2เนี่ย สองพยัคฆ์ ครบเครื่องหลากหลายนะครับเหลี่ยมตัวดีลีลาพิ้วแต่โดนหนักๆไม่ได้นะครับผมออกไปที่ทางด้านของกัปตันทีมนะครับออกไปที่ทางด้านกัปตันทีมครับลูกชายของเจ้าไฝไทยแลนด์นะครับลูกชายเจ้าไฝต่อยกับหลานชายพันพยัคฆ์นะกัปตันทีมสองกาดซ้ายได้ขวาดีแต่ว่ากัปตันทีมมันจะมีลูกแข็งแรงนะครับแต่ว่าลุ้นปลายๆต้นไม่ง่ายต้นไม่ง่ายนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบนะครับที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านในวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวติดตามไลฟ์สดนะครับขอบคุณครับ